สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอีกเช่นเคยค่ะที่เรานะคะมาดื่มนะคะ SM สมส่วนกันนะคะ SM สมส่วนของเรานะคะสำหรับสายที่อยากผิวสวยสุขภาพดีหุ่นกระชับและที่สำคัญนะคะลดน้ำหนักค่ะนะคะของเรานะคะไม่ผสมนะคะยาลดน้ำหนักแต่อย่างใดค่ะไม่ผสมแป้งไม่ผสมน้ำตาลค่ะบล็อก เบิร์นน้ำตาลบล็อก เบิร์น แป้งเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับใครที่กิน SM สมส่วนแล้วก็จะติดใจนะคะวันนี้ครูปาก็นะคะมานะคะรีวิวนะคะ SM สมส่วนกันนะคะเพราะว่าเรากินจริงใช้จริงรีวิวจริงทุกวันเราดื่มทุกวันเราฟินทุกวันจริงๆค่ะทุกคนค่ะนะหุ่นเราก็จะสวยๆนะคะ fit firm นะคะน้ำหนักไม่เพิ่มแบบนี้นะคะใครที่อยากหุ่นดีกระชับสัดส่วนผิว หุ่นกระชับขึ้นนะคะก็ลองกินดูนะคะวันนี้ครูก็มากินนะคะกาแฟนะคะกับโกโก้ค่ะของเรานะคะ SM สมส่วนมีนะคะกาแฟมีโกโก้มีชานมค่ะแล้วแต่ที่คุณชอบเลยนะคะเราก็จะมานี่นะคะชงกาแฟก่อนนะคะเป็นสิ่งที่เรานะคะรักมากขาดไม่ได้เลยคุณขาตอนนี้ของขาดนะคะดิฉันเหลือแค่นะไม่กี่ซองคุณขา นะคะตัวต่อไปนะคะเห็นไหมคะว่าเข้มข้นขนาดนี้นะคะทุกคนอ่ะ ตัวต่อไปนะคะสูตรเด็ดนะคะของเราในการกินกาแฟของเรานะคะเราก็จะใส่โกโก้ลงไปนะคะบอกเลยว่าใครถ้ากินสูตรครูปาแบบนี้นะผสมกันแบบนี้คุณขาคุณฟินนะคะร่างกายคุณมีพลังทั้งวันเลยค่ะรู้สึกว่ามันได้กินกาแฟมันถึงเข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์คนชอบคอกาแฟปะทุกคนค่ะนะคะโอ้แต่ฉันไม่อยากกินกาแฟที่แบบหวานมากนะคะอยากกินกาแฟที่หวานน้อยแต่อร่อยนะคะต้อง SM สมส่วนเลยนะคะโอ้ที่สำคัญนะคะ ควบคุมนะคะน้ำตาลในเลือดของเรานะคะควบคุมหุ่นควบคุมแป้งในระบบ ในร่างกายของเรานะคะอุ้ยที่สำคัญนะคะทำให้หุ่นเรา firm นะคะนี่ครูก็จะมาดูนะคะว่าส่วนผสมของเรามีทั้งครีมเทียมถั่วเหลืองนะคะมีสารสกัดจากถั่งเช่านะคะมีสารสกัดจากโกจิเบอรี่นะคะมีสารสกัดจากโสมโอ้โหถึงว่าแหละร่างกายเราแข็งแรงสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะสารสกัดจาก นะคะเมล็ดแปะก๊วยนะคะโอ้สารสกัดจากทับทิมนะคะและที่สำคัญนะคะเป็นนะคะน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลที่มาจาก ชูคาโลสค่ะที่ทำให้เรานะคะหุ่นดีนะคะส่วนผสมเยอะแยะมากมาย บอกว่ากินดีก็โอเคแล้วค่ะทุกคนค่ะกว่าเราจะคิดค้นนะคะหานะคะกาแฟดีๆที่แบบมันกินแล้วทุกวันแล้วมันฟินทุกวันมันขาดไม่ได้นะคะนานนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะการตามหากาแฟดีๆนี่มันต้องลองมาเยอะมากเลยนะคะมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะแต่เราชอบแบบนี้นะคะเรารู้ว่า มันกินแล้วมันเข้ากันนะคะคุณขายิ่งผสมกันยิ่งเข้ากันค่ะและที่สำคัญนะคะเรารู้สึกว่าระบบขับถ่ายเราดีทุกวันนะคะเราจะเนาะขี้ง่ายถ่ายคล่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนปรารถนาค่ะทุกคนค่ะนะระบบขับถ่ายดีนะคะและที่สำคัญนะคะเฮ้ยเรากินแล้วมีชีวิตกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า ในระหว่างวันเนี่ยมันโอเคเลยไม่ใช่ว่าอ๋อกินอะไรกินกาแฟไปแล้วกูยังไม่หายง่วงหายเพลียเลย ไม่ค่ะไม่ใช่ SM ส่วนกิน SM ส่วนนะดีต่อใจ <laughs> ดีต่อร่างกายเรา อร่อยหอมทะลุจอไหมคะ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วโลกได้เลยนะคะนะรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ และที่สำคัญ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา เปิดรับสมัครตัวแทนจัดจำหน่ายค่ะ คุณจะเป็นตัวแทนสต็อก หรือตัวแทนไม่สต็อก ตัวแทนช่วยโพสช่วยขาย คุณก็มีสิทธิ์ได้รับกำไร คุณมีสิทธิ์เปลี่ยนชีวิตนะคะ SM สมส่วนนะคะ 1 กล่อง 10 ซอง 390 บาทเท่านั้น ลองเปิดใจค่ะนะคะ เป็นตัวแทนคุณก็ขายดีนะคะ เป็นตัวแทนเปิดบิล คุณก็ได้กำไรค่ะ ช่วยโพสช่วยขายคุณก็ได้กำไรลองเปิดใจนะคะ ธุรกิจนะคะ ออนไลน์ของเราตอนนี้ยุคนี้ กินเก่งไม่พอคุณต้องหาเงินเก่งๆด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะ ฟินต่อ